สวัสดีชาว bro ทุกคนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวการ์ด pool 4ใบใหม่ของเกม Marvel Snap Man-Thing ให้ได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นการ์ดที่เก่งพอให้ใช้โทเค็นซื้อหรือเปล่า เก่งพอให้เสียกล่อง Spotlight ให้มันหรือเปล่า Man-Thing จะเป็นการ์ด4 Energy พลัง 5 ที่มาพร้อมกับความสามารถต่อเนื่องการ์ด1 Energy 2 Energy และ 3 Energy ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับ Man-Thing เนี่ยจะถูกลดพลังต่อสู้ลง 2 หน่วยครับซึ่งดูจากความสามารถแล้ว deck ที่ Man-Thing สามารถไปอยู่ได้เนี่ยก็มีอยู่แค่ไม่กี่ประเภท อันดับแรกเลยก็คือ deck High Evo เล่นกับแพ็กเกจลดพลังต่อสู้ของ High Evo ครับแล้วประเภทที่ 2 คือประเภทที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือเอา Man-Thing ไปใส่เป็น win condition เพิ่มใน deck โยนของนั่นเอง ซึ่งหลังจากผมได้ลองเล่น Man-Thing ทั้ง 2 แพ็กเกจดูแล้วเนี่ยก็ได้ผลสรุปออกมาว่า Man-Thing ไม่ใช่การ์ดที่เก่งมากนักสักเท่าไหร่ครับมันเป็นการ์ดที่อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เก่งหวือหวาแบบเจฟแบบโมเบียสแบบไอออนแลดแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนจนเล่นไม่ได้เหมือน Spider-Man 2099 เหมือน Howard the Duck อะไรพวกนี้ครับมันก็ยังเป็นการ์ดเสริมที่เก่งอยู่ในแพ็กเกจโยนของในแพ็กเกจลดพลัง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่น deck 2 ประเภทนี้เนี่ยเปิด Man-Thing เอาไปเล่นก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการการ์ดเก่งการ์ด meta การ์ดที่ไปได้หลายๆ deck Man-Thing ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับคุณในอาทิตย์นี้นะส่วนถ้าใครกำลังหาตัวช่วยในการตัดสินใจเพิ่มเนี่ย deck ที่ Man-Thing combo ติดแล้วภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้
ไม่รู้ว่าให้หน้าที่คิดแรกเป็นของเกมลบขวาแน่นๆแมนแมน ใช่ครับ เออ just like that Man-Thing แบกแล้วไง
ก็เดี๋ยวไปดูต่อกันในช่วงแนะนำ deck ได้นะครับว่า combo ของ deck มันเล่นยังไง การ์ดใบไหนมีหน้าที่อะไรแล้วใบไหนทดแทนได้บ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับผม และนี่คือหน้าตาของ deck Man-Thing โยนของครับ เอาง่ายๆเลยมันก็คือ deck โยนของที่ใส่ Man-Thing มาเป็น win condition เพิ่มเติมนั่นเอง combo หลักของ deck เราก็จะเป็นการใช้การ์ดอย่าง Viper โยนของที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเก่งไว้ให้ฝั่งตรงข้ามครับโยน The Hood ไปให้โยน Black Widow ไปให้ หรือว่าจะโยนก้อนหินจาก Debris ไปให้ก็ได้เหมือนกันครับเพื่อให้พื้นที่เล่นของฝั่งตรงข้ามมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะแล้วการ์ดแทบทุกใบที่เราโยนที่เราส่งไปให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมักจะเป็นการ์ด1 Energy 2 Energy อยู่แล้ว ซึ่งก็แปลว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดพวกนี้หลายๆใบเนี่ยการลง Man-Thing ไปในเลนนั้น ก็จะไปลบพลังฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากๆครับ combo หลักของ deck มันก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะส่วนผสมอื่นๆก็จะเป็นส่วนผสมที่ใส่มาเพื่อเสริมแพ็กเกจนี้ให้มันเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีก เราจะมีการ์ดอย่าง Sentry ครับก็เป็นอีกหนึ่ง win condition ของเรานะเป็นการ์ด4 Energy ที่มีพลังสูงมากๆ แล้วมันก็สามารถเสก The Void มาให้เราใช้ Viper โยนไปหาฝั่งตรงข้ามได้อีกครับถ้า combo สำเร็จเนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะได้ stat จาก Sentry ถึง 20 หน่วยเลย เราจะมีการ์ดอย่าง Green Goblin ครับก็เพิ่มพลังในการอุดของเรา ส่งการ์ดพลังลบไปอยู่ในพื้นที่ฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Carnage ครับเอาไว้กินของที่เราไม่สามารถส่งไปให้ฝั่งตรงข้ามได้ มันจะได้ไม่รกอยู่บนสนามฝั่งเรานั่นเอง แล้วเราก็จะมีการ์ดอย่าง Hazmat ครับหลังจากเราส่งการ์ดไปอุดพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเยอะๆแล้วเนี่ยการเล่น Hazmat ในตอนท้าย ก็จะถือว่าเป็น play ปิดที่ทรงพลังมากๆครับมีโอกาสไปลดพลังต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามพื้นที่ละ 4 หน่วยอะไรอย่างนี้เลย และแน่นอนว่าเราก็จะมีการ์ดอย่าง Luke Cage ครับก็เป็นการ์ดที่ป้องกันไม่ให้ฝั่งเราโดนลดพลังเองนะ ป้องกันไม่ให้ Hazmat ลดพลังฝั่งเรา ป้องกันไม่ให้ Man-Thing ลบพลังฝั่งเรานั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้เลยครับ ถ้าคุณต้องการเล่น deck Man-Thing ก็คือการ์ดอย่าง Rogue นั่นเอง เราจะใส่ Rogue มาเพื่อป้องกัน Luke Cage ของฝั่งตรงข้ามครับ ใน meta ปัจจุบันที่แทบจะทุก deck สามารถใส่ Luke Cage ได้หมดเนี่ย ถ้าเราไม่มี Rogue เอาไว้แก้การ์ด Man-Thing ของเราก็จะไม่มีวันได้เฉิดฉายแน่นอน แล้วก็ tech การ์ดใบสุดท้ายใน deck ก็คือการ์ดอย่าง Shang-Chi นั่นเองครับ ก็เอาไว้แก้ win con ตัวใหญ่ของฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวต่อไปจะไปแนะนำการ์ดที่พอจะทดแทนได้ใน deck นี้นะครับ เผื่อใครไม่มีใบไหน ถ้าใครไม่มี Sentry ก็อาจจะไปใส่การ์ดอย่าง Doctor Octopus มาก็ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดอุดพื้นที่ที่เก่งพอสมควร หรือจะไปใส่การ์ดอย่าง Spider Woman มาเป็น win con อีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ ลดพลังฝั่งตรงข้าม ใครไม่มี Rogue ก็สามารถไปใส่ Enchantress ได้ครับ ก็เป็นการ์ดที่ทำหน้าที่เดียวกันเอาไว้แก้ Luke Cage เอาไว้แก้การ์ดต่อเนื่องเก่งๆของฝั่งตรงข้าม ใครไม่มี Black Widow ก็ไปใส่การ์ด1 Energy 2 Energy เก่งๆใบอื่นมาทดแทนได้ ใส่การ์ดอย่าง Nebula เข้ามาก็ได้ครับ วาง Nebula ไว้ในเลนที่ฝั่งตรงข้ามอุดตันแล้ว Nebula ก็จะเติบโตเรื่อยๆ ใส่การ์ดอย่าง Jeff เข้ามาก็ได้ครับ เป็นการ์ดเก่งทั่วไปไปได้ทุก deck อยู่แล้ว หรือจะไปใส่การ์ดอย่าง Lizard มา combo กับ Luke Cage ก็ได้นะ ก็เป็น2 Energy พลัง 5 ส่วนใบอื่นนะครับผมถือว่าค่อนข้างเป็น key หลักของ deck นะ ถ้าขาดไป deck มันก็อาจจะยังไม่เก่งไม่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ก็ยังไม่แนะนำให้เล่น deck นี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck Man-Thing โยนของเอาไปเล่นแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไง ชอบ Man-Thing หรือไม่ คอมเมนต์บอกผมไปได้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้เนี่ย ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือ ราคา
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ถูกกว่าชัวร์
เติมที่ฮันช็อปเด้
เติมไวด้วย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
ทักไลน์เลย
เติมที่ฮันช็อปไลน์
Let's go to her shop. Let's go to her shop. Let's go to her shop.
ไม่ว่าจะ Marvel Snap Free Fire Valo RO
ออฟตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได
ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อต
้ ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หักตกไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel.
Fat Chicken Combo ญาติโยนของมันกด9เดี๋ยว กด1สิครับ เชื่อใจใน deck นี้กด1ผมเล่นไปเลยนะ ผมฮาสมานหมอบไปซ้ายเลย
โอ้ my god พี่ชายมา buff พลังกอบลินผมทำไมครับ ยากแล้ว น่าจะ Brood ปะ Brood กลาง Brood พลังเท่าไหร่อะตอนเนี้ย Brood พลัง7อะตัวละ7อะ เอา Brood ขวาเลยเหรอ ผมไม่ใช่ Multiple Man เอ๋เป็น Multiple Man หรอกเหรอ น่าจะเป็น Phoenix Force น่าจะเป็น Phoenix Force เขาต้องเล่นกลางอ่ะขวาเขาไม่น่าเติมได้ปะ เติมได้ปะ Phoenix Force บวก Ghost Spider โอเค เพลงนี้ผมเล่นได้ไหมวะทุกคน เพลงนี้จะทำให้ผมมี2แต้มแล้วผมจะไปลดฝั่งนู้น8แต้มเพลงนี้ทำให้เราชนะขวาแต่ตรงอื่นน่ะ ฮัมดาวเหรอ เราแพ้ฮัมดาวเนาะแพ้ปะไม่แพ้ฮัมดาวปะขวามี10เอง ถ้าฮัมดาวกลางไม่รู้วะให้หน้าที่คิดแรกเป็นของเกม เคยปะ ลบขวาแน่นๆ just like that <laughs> just like that โอ้ Man-Thing แบกแล้วไงแบกแล้วไงตรงนี้ โคตรเบาเดี๋ยวชนะเอ้าก็เด็กลบพลังมันก็ต้องเบาๆอยู่แล้ว โคตรแย่ ผมควรเล่น Sentry ไหมเนี่ย ขวามีกระลอกอะเด็ก แต่เรื่องของเรื่องคือเราไม่มีนี่ด้วยเว้ย เราไม่มี พาเน็ต เขาคือเฮล่า เขาคือเฮล่า ถ้างั้นเราส่งกลางดีกว่าปะคือถ้า Sentry -10มาอยู่ฝั่งขวาเราน่าจะแย่เองไหม เพราะว่าตรงนี้มัน50-50อะแต่ว่าเราก็อยากได้10อยู่ทางซ้าย โอเคไป50-50 50-50 แมนแมน อุดเลยปะผมว่าอุดไปเลยปะ อุดไปเลยเนาะซ้ายเขาไม่น่าไหวผม โอเค สบายสบาย เก่งไหมสรุปก็กลางๆอะครับก็ของเสริมเด็กโยนของอะสแนปได้ปะ มือแซบอยู่นะ ไปดูหน่อยไปดูหน่อยของเราเพียบพร้อมอยู่นะมีคอมโบมีการแก้ทาง ตัวฝั่งนู้นเขาไปอะไร แอนแมน แย่แล้ววะ <laughs> ทุกคนแย่แล้ววะคือผมเล่น Sentry อ่ะแล้วผมต้องเล่น Viper ขวาถูกป่ะแล้วขวามันเป็น Sinister London อ่ะ แปลว่ามีโอกาสที่ Viper จะมาส่ง Sentry ไปให้ฝั่งนู้นอีก แปลกๆไหมวะ โอเค คาสโมอ่ะ ถ้าอย่างนี้เราไม่ไหวไหมวะ สบายก็ไม่สบายอ่ะเราเล่น Sentry ขวาไม่ได้แล้วนี่เป็นตัวใหญ่ตัวเดียวที่เรามีไงตอนแรกเรากะจะหวังโยนเดอะบอยตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเรามีแค่ Sentry ใหญ่ๆตัวเดียว ยากอยู่นะ เมกาเดส ยากอยู่นะป่องกง เราควรเล่นฉางไหมไม่เล่นไอ้พวกนี้ไปก่อนเนาะ เล่นคาเนตไปก่อนเหรอ เอ๋ เราควรเล่นไวเปอร์ขวาไหมเขาจะทำอะไรวะไอรอนแมนเหรอ เขาจะทำอะไรวะทุกคน อินฟินอร์ดเหรอ20อยากรู้อะอยากเห็นนะ อยากเห็นนะ อยากเห็นครับ แล้วไปส่งให้เขาอีก โอเค ไอ้เชี่ยไวเปอร์ไอ้สัส เชี่ยรั่ว ไปส่งชนะแล้วใช่ไวเปอร์แบกฝั่งนู้น ไวปู โซสโตนถ้า โรกแย่งมาได้ก็แซบอยู่ ฮูด ผมฮูดกลางได้นะรอคาเนตกินหินนะ โอเคหรือไม่ก็ส่งให้เขาไปเลย ส่งให้เขาเต็มก็ได้นะเขาน่าจะลงตรงนี้ใบหนึ่งอะถ้าผมส่งฮูดไปแล้วเขาแพ้พื้นที่ผมเท่ากับว่ากลางอุด ถ้าลงเป็นตัวที่ย้ายไม่ได้ผมชนะเลยกลางเลย สวยฮาฟ เอา ไอ้ฐานทัพเดียบอส ทำตัวอย่างนี้ใส่กันซะแล้ว ไอ้ฐานทัพแกทำให้ฉันดูแย่ เดอร์บี้ยังไงเขาลงกลางอยู่แล้วครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปพยายามอุดหรอก มีเอลซ่าขนาดนี้ยังไงเล่นกลางอยู่แล้ว งำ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  โปรเอ็กขวาเหรออะไรออด What do I do? What do I do? อันนี้น่าจะดีที่สุดไหม Man-Thing กลางดีที่สุดไหมแต่ว่าเขาต้องเล่นตัวใหญ่กลางแน่ๆเลยอะถ้าเจฟออกเขาจะมีศูนย์ต่อให้เป็นธานอสตรงกลางเราก็ไหวปะเราจะไม่ไหวในกรณีที่เขาเจฟมาซ้ายแล้วก็เล่นตัวใหญ่ทางซ้ายอันนี้ผมแพ้ จิ้วจิ้วจิ้ว-6ไปก่อน แล้วธานอสมันจะมาไหวได้ยังไงครับ เอานะ เอานะ แซบอยู่นะ แซบอยู่นะพี่ติง มาแล้วพลังแห่งบึงโคลน ส่งรูปคนที่ใช้โปรให้ออสดูทางไหน ส่งให้ support ของเกมเลยครับ ถ้าคิดว่าเขาใช้โปรอ่ะ ไม่ต้องถึงมือผมหรอก ถึงมือ GM เลยครับ ถึงมือเกมเลย เอาผมจะแอบแซบเขาได้ไหมวะทุกคน ผมจะแอบแซบเขาตรงกลางได้ไหมวะ มันควรจะต้องได้ใช่ไหมล่ะ ตาม logic แล้วมันควรจะต้องได้ทุกคน ขออนุญาตแอบแซบ เรียบร้อย เรียบร้อย หน่วยบินลับ เกมนี้โปรได้ด้วยเหรอ ผมเล่นมาปีหนึ่งผมยังไม่เคยเจออะ ตัน ขวาเราชิลแล้วปะ โมยโมเบียส นี้ เฮ้ย ไม่เล่นอะไรเลยเหรอ ไม่เล่นอะไรเลยเหรอครับ เฮ้เฮ้เฮ้ เจอโปรหลายรอบแล้ว turn 2ก็ลงคอร์ส6ครับผม ลองส่งมาใน Discord ก็ได้ครับ ลองส่งมาใน Discord ก็ได้ เข้า Discord มาส่งที่ช่อง Report Bug ครับ เดี๋ยวดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้น มาแล้วทุกคนโปรครับ ได้เวลาเปิดโปงโปรนี่ครับทุกคน turn 3กิกันโต้มาตรงนี้เลยแน่นๆ แล้วบนมือมีกิกันโต้เหมือนกัน มาอีกแล้วโปรม็อบต้องบอกเขานะครับเผื่อเขายังไม่รู้ แต่คือจริงๆมันก็ผิดที่เกมแหละ เกมมันไม่ขึ้นไง เวลาม็อบมันแปลงร่างแล้วมันไม่ขึ้นไง ว่าแปลงร่างมาจากม็อบ อ่ะใบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก๊อปไปตอบแต่เผื่อใครถามนะว่าช่วงนักสืบออซซี่มันหายไปไหน มันไม่ค่อยมีเคสอะไรน่าสนใจนะครับ มันมีแต่แบบกรณีเดิมๆอ่ะซึ่งมันก็ผิดที่เกมนะ เกมมันไม่มีล็อก มันไม่มีนู่นนี่นั่นอ่ะ ฮูด ปักเงินในบัญชีค่อยๆลดลง เจอโปรบ่อยมากโปร X ก็เจอโปรบ่อยๆ หิวๆนี้ได้ส่วนลดแปลกๆ น่าจะคนละโปร ออสตรีม1-2 ทุ่มไหวเหรอ ไหวดิ ไหวชิว ไหวชิวฮาฟ โอ้ snap Oh snap Give me that Give me that bro ไหวปะวะ ไหวปะวะ snap แบบไม่คิดซะแล้ว snap แบบไม่คิดแล้วออสไหวหรือเปล่า เรายังไม่อยากเล่นฮัสมาร์เนาะ เอาเขาไปซะแล้ว โอเค ดาตะ โอ้ มีเอ็กโคด้วยฮะ วิดีโอกลาง ไวเปอร์ เอาไปอีก เอาไปเยอะ เอาไปอีกครับ เอาไปเยอะ ผมให้ ลูกเคสซ้ายตลกเกิน โอ้ย เขาเป็นไอรอนแมนซะแล้ว โรก เอ้า ผมเป็นไอรอนแมนซะแล้ว ผมคนนี้ ไม่ใช่ใครอื่น คาเนตไม่ใช่ชางฉี ถ้าเป็นคาเนตเมื่อกี้ตลกเลย ยังไม่อยากรีบหินวะ Super Skrull โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว ได้ Super Skrull ผมไม่อยากเล่นกลางแล้วนะ เพราะว่ามีคาเนตอยู่ใน deck เราก็ควรเล่นอย่างนี้เลย เล่นยังไงวะ อุดเหรอ เราลง Man-Thing ซ้ายก็ไม่ได้อะเราต้องรอ Man-Thing ขวา อุดซ้าย ถ้าอุดซ้ายผมต้องเล่นเดบี้กลางไงครับ ถ้าผมเล่นเดบี้กลางใน deck เราเหลือคาเนตออกมาเป็นคาเนตกินกลางเราก็แพ้กลาง ส่วนขวามีหมาเราอุดซ้ายไม่ได้ จริงๆจริงๆผมลงอย่างนี้ได้เลยปะแล้วผมก็ไม่ลงลูกเคส แล้วทางซ้ายของเขาเนี่ยจะลบแบบอภิมหาลบเลยนะ ใช่ ใช่ครับ <laughs> พี่ชาย-8ซะแล้ว Nice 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 แค่เกมทำล็อกให้ทุกอย่างก็จบแล้ว คอลเลคชัน224 ซื้อ3 Memo Credit อัพถึงภู3ไหมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ เห็น Man-Thing บวกโบ5ไปทางตลกนะ ฟาร์มโทเค็นจากไหนได้บ้างไม่มีครับ ไม่มีวิธีฟาร์มครับมันไม่ใช่เกมเก็บเวลอ่ะก็นอกจากเล่นไปตามเกมกับเติมก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วครับ ไปนอนหลับมาหลอดปิดแล้วเหรอปิดแล้วครับ แอปข้างๆคืออะไร Tracker ครับ เอ้า ไปทำอะไรได้ What is he going to do? <coughs> Can't ออดิโบผม Man-Thing เก่งเหรอ ครับผมไม่อยากเล่นอีโวดิอยากเล่น deck โยนของอ่ะอันนี้ก็โอเคครับ คือเรื่องหนังสือการ์ตูนเนี่ยตอนซื้อแรกๆอะผมด้วยว่ามันเปลืองตังค์ไหมแบบเราจะซื้อมาทำไมเราอ่านในเน็ตเถื่อนๆเอาก็ได้แต่พอหลังจากผมได้ซื้อมาแบบเป็นระยะเวลาหนึ่งผมก็บอกกับตัวเองว่าคิดถูกแล้วซื้อทำเหี้ยอะไรเยอะเปลืองตังค์ชิบหายเลยตอนนี้นอกจากต้องซื้อการ์ตูนแล้วก็ต้องซื้อที่เก็บอีกนอกจากซื้อที่เก็บแล้วต้องซื้อปกหนังสืออีกไม่ใช่ซื้อปกหนังสือเดี๋ยวหนังสือพังหนังสือเสียซื้อทำไมก็ไม่รู้หยอกหยอกคือผมชอบอ่านอย่างนี้มากกว่านะมันก็คือวิธีการผ่อนคลายอย่างหนึ่งในชีวิตของผมไม่กี่อย่างนะครับเรื่องที่ว่าไปตอนแรกว่าแบบซื้อแล้วมันเสียตังค์มันเปลืองตังค์ไร้สาระไหมผมก็ได้คำตอบกับตัวเองว่าถ้าซื้อมาแล้วมันทำให้เราแบบมีความสุขขึ้นอ่ะมันไม่ไร้สาระหรอกมันไม่เปลืองหรอกนั่นแหละก็เลยซื้อเรื่อยๆทุกวันนี้มีจำกัดแล้วนะเพราะว่าเดือนก่อนน่ะซื้อแบบยอมรับตามตรงเลยว่าซื้อหนังสือการ์ตูนเยอะมากซื้อแบบไปเป็นภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอ่ะซื้อหนังสือการ์ตูนจนไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอ่ะเชื่อคุณคิดดูดิแบบต้องเอาค่าไฟเดือนที่แล้วมาจ่ายเดือนนี้อ่ะนั่นแหละตอนนี้เลยเพลาๆลงนะครับซื้อได้เป็นความสุขได้แต่อย่า ขาดสติครับอย่าขาดสติ ตอนนี้ก็เลยแบบจำกัดซื้อเดือนละ1,000พอเว้ยเดือนละเท่านี้พอเว้ยประมาณนั้น